เจริญพร วันนี้จะพามาดูตัวนะ นะแคล้วคลาด ซึ่งอาตมาเองก็ได้เรียนวิชาเกี่ยวกับนะหน้าทองมา ก็เรียนไว้เป็นการประดับเสริมความรู้เฉยๆนะ ก็เลยเขียนนะ เขียนใส่มือตัวเองเพื่อที่จะทำเป็นสื่อการสอนว่าอันนี้คือนะหน้าทองนะ แต่นะที่เห็นมันก็คือนะแคล้วคลาด นะแคล้วคลาดมันเป็นตัวแคล้วคลาด ตัวแคล้วคลาดคือ ถ้าวาดไว้หรือกำกับไว้ในมือ หรือกำกับไว้ในจิต มันก็จะมีลักษณะแคล้วคลาด รอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งปวง นี่แหละ สิ่งที่เป็นอุปสรรค สิ่งที่เป็นภยันอันตรายก็จะพ้นจากตรงนี้ไปได้ อะไรอย่างเงี้ย แคล้วคลาดก็คือว่าแคล้วคลาดนั่นแหละ เอาชนะการข้าม การไม่พบไม่เห็นสิ่งที่เป็นเคราะห์ร้ายอะไรอย่างเงี้ย แคล้วคลาดไปเลย รอดพ้น รอดปลอดภัยไปเลย อะไรอย่างงี้ เขาเลยเรียกว่าตัวนะแคล้วคลาดนะ ยังไงก็ไปลองศึกษาดู อันนี้ก็ให้ความรู้เป็นวิทยาทาน วิทยาทานว่ามันจะรอดพ้นจากทุกข์นั่นแหละ ทุกข์ที่มี การดำรงชีวิตของเราก็จะปกติสุข